ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Ninja ดูบอลจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลของวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ ปี 2566 โดยข่าวแรกของวันนี้นะครับ จะเป็นข่าวของฟาบิโอ คาวัลโญ่นะครับ ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเรา โดยล่าสุดเนี่ย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ผู้สื่อข่าวคนดังนะครับ ก็ได้รายงานว่าตอนนี้ทาง อาร์เบ ไลป์ซิกเนี่ยได้ปิดดีลคว้าตัวคาวัลโญ่ไปร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเป็นสัญญายืมตัวถึงซีซั่นหน้านะครับ ก็คือถึงมิถุนาปี 2024 โดยในสัญญาเนี่ยไม่ได้มีการเซ็นว่าซื้อขาดอยู่ในสัญญานะครับ ไม่มีออปชั่นซื้อขาดอยู่ในสัญญานั่นเอง ก็คือก็เหมือนย้ายไปยืมตัวแบบเก็บเวลแหละครับ ก็ขอให้เก็บเวลให้เยอะนะครับ แล้วก็ซีซั่นหน้ามาช่วยทีมเราด้วย <laughs> โดยข่าวต่อมานะจะเป็นดาวิดออนสตีนนะครับ ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลนะครับ ชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับโซบอสไลของทางอาร์เบไลป์ซิกเนี่ย แล้วก็ได้บอกอีกว่าทางลิเวอร์พูลได้เข้าไปพบเจ้าตัวในแคมป์ทีมชาติในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนค่าตัวเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัด แล้วก็บอกอีกด้วยว่าในดีลเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคาวัลโญ่เลย แล้วเรามาดูนะครับว่าโดมินิก โซบอสไลเนี่ยเขาเป็นใครกัน โดยโดมินิก โซบอสไลเนี่ยตอนนี้อายุ 22 ปี เล่นในตำแหน่ง attacking midfield ก็คือกลางรุกนะครับ เล่นให้กับทีมชาติฮังการี โดยเจ้าตัวเนี่ยเล่นไปทั้งหมด 32 เกมให้กับทีมชาตินะ แล้วก็ยิงไปทั้งหมด 7 ลูก เจ้าตัวเป็นคนถนัดเท้าขวานะครับ เจ้าตัวเนี่ยย้ายมาจากเรดบูลซาลบวกนะครับ มาอยู่เอสบูลไลป์ซิกในเดือนมกราคมปี 2021 โดยตอนที่เขาอยู่ซาลบวกเนี่ยเขาคว้าแชมป์ลีกไปทั้งหมด 4 สมัยนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ถ้วยในประเทศไปอีก 3 แล้วก็ยังมีชื่อเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาล 2019 ของในฤดูกาล 2019 และ 2020 ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับว่าสอนว่าอ่านชื่อเขายังไงก็ลองไปหาดูได้ใน Twitter นะครับ และนี่ตำแหน่งที่โดมินิก โซบอสไลเล่นนะครับ โดยกองกลางวัย 22 ปีเนี่ยเล่นนะครับ ตำแหน่งหลักเลยเนี่ยก็จะเล่นเป็นกลางรุก แล้วก็สามารถเล่นอยู่ปีกขวาหรือปีกซ้ายได้ด้วย และในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ลงเล่นในตำแหน่งกลางรุกเนี่ยไปทั้งหมด 24 เกม ในทุกการแข่งขันนะครับ แล้วก็ยิงไปได้ทั้งหมด 8 ประตู แล้วก็ทำไปได้ทั้งหมด 5 แอสซิสต์ โดยทางยูเลน นาเกลแมนนะครับ อดีตโค้ชของทีม อาร์เบ ไลป์ซิก แล้วบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ได้กล่าวถึงการย้ายมาของโดมินิก โซบอสไลเนี่ยว่า โดมินิกเนี่ยเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง เขาสามารถเล่นทั้งกลางรุก ตัวรุกฝั่งซ้าย หรือทั้งปีกซ้าย แล้วเขาก็สามารถทำได้เช่นกัน ทำได้เหมือนกับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งขวา ก็คือเล่นได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ที่เขาจะสื่อ โดยตอนอยู่ซาบวกเนี่ย ส่วนมากเขาจะเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 แล้วก็ไปอยู่ฝั่งซ้ายเป็นเบอร์ 8 บ้าง โดยโซบอสไลเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 70 ล้านยูโรนะครับ หรือตีเป็นเงินปอนด์ก็คือ 60 ล้านปอนด์ โดยถ้าเกิดมีการซื้อขายเกิดขึ้นเนี่ย ทางซาบวกเนี่ยจะได้ ส่วนแบ่งไปทั้งหมด 20% นะครับ จากราคาขาย แล้วค่าฉีกสัญญาของเขาจะหมดเมื่อไหร่กัน โดยโรมาโน่นะครับ ในวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย โรมาโน่ได้บอกว่า เขาเข้าใจว่าค่าฉีกสัญญาของโดมินิก โซบอสไลเนี่ย จะหมดในวันที่ 30 มิถุนาก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง ไม่ก็ อาจจะถึง 15 กรกฎาคม แต่ที่เข้าใจตอนนี้นะครับ ก็คือน่าจะหมด 30 มิถุนาก็คือหมดพรุ่งนี้ โดยมี นิวคาสเซิลนะครับ ที่ให้ความสนใจอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝ่ายลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะก็ยังมองว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยยังสูงไปหน่อย ก็อาจจะรอนะครับ รอหลัง ค่าฉีกสัญญาหมดอายุ ก็จะค่อยๆยื่นข้อเสนอกันเข้าไปนะครับ โดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่า ทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางไลป์ซิกนะครับ และก็ ทางตระกูลของเรดบูลเลย จะเห็นได้ว่าเนี่ยเรานะครับ ทางลิเวอร์พูลแล้วก็ทาง ตระกูลเรดบูลเนี่ยก็มีการซื้อขายกันบ่อยครั้ง ตั้งแต่เคสของเกต้าเนี่ยที่ย้ายลิเวอร์พูลมาในซัมเมอร์ปี 2018 แต่ว่าการซื้อขายเนี่ยมันจบลงตั้งแต่ในช่วง 2017 แล้วถ้าใครจำได้นะครับ เพราะว่า เราประกาศคว้าตัวในปี 2017 แต่ว่า เราชูเสื้อในปี 2018 แล้วก็ยังมีทั้งเคสของทาคุมิ มินามิโนะนะครับ ที่ย้ายมา ร่วมทัพลิเวอร์พูลในปี 2020 จากเรดบูลซาลซ์บวร์กในช่วงหน้าหนาวนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งอิบราฮิมาโคนาเต้อีก ที่ลิเวอร์พูลคว้าเงินฉีกสัญญา ราคา 36 ล้านยูโร จากไลป์ซิกนะครับ มาในเดือนพฤษภาปี 2021 และล่าสุดเลยเนี่ย ก็ยังมีเคสของฟาบิโอ คาวัลโญ่เนี่ย ที่ย้ายไป ร่วมทีมของ อาร์เบไลป์ซิกนะครับ สัญญายืมตัว ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อจริงๆก็อาจจะง่าย ง่ายนะครับง่ายเพราะว่าลิเวอร์พูลก็แบบมี connection ที่ดีกับ ทางไลป์ซิกและก็ซาลซ์บวร์กอยู่ด้วย ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อจริงๆก็คงได้แหละแต่ว่าก็ต้องดูว่าราคามันจะไปจบที่ตรงไหน และเนี่ย เขาก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะว่า มันคงเป็น ประสบการณ์ที่ดีมากๆที่พิเศษมากๆถ้าเกิดได้ทำงานภายใต้เจอร์เก้นคล็อปนะครับ ปากหวานเนี่ยเรา แต่เขาก็ยังพูดต่อว่า ก็คงเป็นประสบการณ์ที่วิเศษเช่นกันนะครับถ้าเกิดได้ทำงานภายใต้เป๊ป กัวร์ดิโอล่า และหรือทั้งโจเซ่ มูรินโญ่ ก็คงพูดรวมๆนะครับแต่ว่าก็มีชื่อเจอร์เก้นคล็อปเข้าไปก็ สนใจมาร่วมทีมกันไหมล่ะ ทั้งนี้นะครับโกนะครับก็ยังรายงานแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ยังสนใจ ในตัวของเคเวนตูรามนะครับแล้วก็โรมิโอลาเวียอยู่นะครับไม่ได้แบบจะทิ้งดีลของสองคนนี้ไปเลยถ้าคว้าตัวของโซบอสไลมาได้นะครับ โดยต่อมานะครับ เป็นข่าวของลิเวอร์พูลนะครับจากสื่อในสเปนรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้เข้ามาร่วมวง คว้าล่านะครับได้เข้ามาร่วมวงที่จะคว้าตัวนะครับกอนซาโล อินาซิโอนะครับ ของ Sporting Lisbon นะครับโดยตอนนี้มีนิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลนะครับที่ให้ความสนใจอยู่ด้วย โดยหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธที่จะคว้าตัวนะครับอีวา เอดิก้า กองหลังของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมองหา choice ในกองหลังใหม่นะครับ โดยลิเวอร์พูลเราเนี่ยก็ยังมีข่าวเกี่ยวโยงกับมิกกี้ฟานเดเวนนะครับของวูฟบวก แต่ล่าสุดเนี่ยสื่อทางสเปน ได้บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้มาให้ความสนใจ กอนซาโล อินาซิโอนะครับ แล้วเขาก็ได้บอกอีกว่าเนี่ยว่าอินาซิโอเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมีข่าวกับลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ส่ง scout แมวมองเนี่ยมาติดตามฟอร์มของอินาซิโอตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยัง จดชื่อเนี่ยอยู่ใน shortlist เนี่ยที่จะซื้อในซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย โดยค่าตัวของเขาเนี่ย ไม่ใช่ค่าตัวสิค่าฉีกสัญญาเนี่ยจะอยู่ที่45ล้านยูโรนะครับ ตามในสัญญาเลย ก็คิดว่าถ้าสปอร์ติ้งจะขายก็ คงรอให้ใครมาฉีกสัญญาเลยแหละครับ อันนี้ก็เป็นสื่อของสเปนนะครับก็ความเชื่อถืออาจจะไม่ได้สูงมากนะก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ก็อาจจะ ทำให้แฟนหงส์บางคนอกหักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าแฟนหงส์หลายคนก็คงทำใจไว้อยู่แล้วนะครับว่า คงไม่มีดีลนี้เกิดขึ้นก็คือดีลของคีเลียน เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับ โดยโรมาโน่เนี่ยได้ออกมาพูดว่าต้องขอโทษแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ทำให้ผิดหวัง แต่ตอนนี้เขาอ่ะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเลยหรือแบบ เกี่ยวข้องอะไรเลยระหว่างลิเวอร์พูลกับคีลิอัน เอ็มบัปเป้ สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเปเช่ต้องการที่จะต่อสัญญาหรือถ้าไม่ต่อก็คือต้องให้เจ้าตัวเนี่ยออกจากสโมสรเลยในซัมเมอร์นี้ โดยถ้าเกิดย้ายนะครับก็คงเป็นที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือเรอัลมาดริดนั่นแหละครับที่เรารู้ๆกัน ก็เราก็รู้เลยครับว่า เราไม่ทุ่มหรอก 100-200 ล้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่า FSG จะทุ่ม ต่อมาเป็นขาออก นะครับก็คือลิสวิลเลียมนะครับก็ได้ย้ายออกไปร่วมทัพอาร์บีดีนนะครับสโมสรในสกอตแลนด์นะครับด้วยสัญญายืมตัวเป็นจำนวน1ฤดูกาล โดยน่าจะสวมเสื้อหมายเลข5นะครับตามที่เว็บไซต์ได้บอก ต่อมาเนี่ยครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้รายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้เข้ามาร่วมวงล่านะครับ กองกลางชาวสเปนอย่างกาบี้เวก้านะครับ ของเซลตาบิโกหลังจากที่ว่าได้ถอนตัวจากดีลของดีแคนไลซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีลิเวอร์พูลและเชลซีนะที่ยังให้ความสนใจอยู่โดยค่าฉีกสัญญาเนี่ย จะอยู่ที่40ล้านยูโร โดยกองกลางวัย21ปีนะครับ เล่นได้ทั้งตำแหน่งหมายเลข6และก็ตำแหน่งหมายเลข8นะ โดยทางสื่อนะครับของ The Guardian ครับก็คิดว่าน่าจะเอามาเป็น backup ของการจากไปของกูเดกันหลังจากที่ว่าได้แมตติโอโควาซิชมาแล้ว โดยเวก้าเนี่ยได้ยิงไปทั้งหมด11 ประตูนะครับแล้วก็ทำไปทั้งหมด4แอสซิสต์จากการลงเล่น36เกมนะครับในซีซั่นที่ผ่านมาในลีกลาลิก้าและก็ยังทำ2ประตูในเกมที่ชนะบาร์เซโลนาในนัดสุดท้ายของฤดูกาลทำให้เซลตาบิโกรอดตกชั้นไปได้ อันนี้ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลมา ก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้แบบมีข่าวกับลิเวอร์พูลมากนะครับไม่เท่าพวกเควินตุลามพวกนั้น แต่ถ้าแมนซิตี้ก็สนใจก็อาจจะเสร็จเขานะครับจะโหดไปไหนครับเนี่ย <laughs> และมาปิดท้ายนะครับ ก็คือเรามาสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเซ็นกองกลางได้แค่2คนเนี่ยในซัมเมอร์นี้เนี่ย จาก6คนนี้เนี่ยที่มีข่าวนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเซ็นใครนะครับถ้าส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเลือกได้นะ คนแรกเลยผมเอาเบเรล่าแน่ๆส่วนอีกคนเนี่ย ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าผมนะ ผมชอบในเควินตูรามนะครับ คือกาเบนเบิร์กผมก็ชอบนะ แต่ว่า หลังจากที่เมื่อวานรายงานไปครับว่าเขาก็อยากอยู่บาเยิร์นต่อ ก็คงเป็นเควินตูรามกับบาเรล่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดได้มาจริงๆนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเลือกได้2คนจะเอาใคร สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ได้ หรือสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ